สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน เค เอฟ ซี อีกเช่นเคย แปลว่าวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของคำถามแฟนบอล ซึ่งเราจะเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ชมทางบ้านถามคำถามเรื่องราวอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับฟุตบอล และเราจะหาคำตอบมาให้ท่านเอง ใครที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีคนถามมาว่าทำไมอิเนียสตากับซาบี้ถึงสลับเบอร์กันในทีมชาติ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูกันได้นะครับ และส่วนในคำถามในวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเรื่องของเบอร์เสื้ออีกเช่นเคย เป็นคำถามมาจากคุณณัฐพัฒน์ชัยยา ต้องขออภัยนะครับถ้าออกเสียงผิด ซึ่งเขาถามมาว่าทำไมเซอร์จิโอ รามอสถึงใส่เบอร์ สิบห้า ในทีมชาติสเปน ทั้งๆที่ในสโมสรเขาใส่เบอร์ สี่ ปริศนาเบอร์เสื้อมาอีกแล้วนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเซอร์จิโอ รามอส สุดยอดปราการเหล็กแห่ง Real Madrid หนึ่งในกองหลังที่ถ้าแฟนบอลไม่โคตรรักก็โคตรเกลียดกันไปเลยก็ว่าได้ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันของเขาเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าป่าเถื่อนไปด้วยซ้ำ บอกได้เลยว่าเขาคือฝันร้ายของแนวรุกที่จะต้องมาเผชิญหน้ากับเขาเลยก็ว่าได้ เขาคือกัปตันทีมของราชันชุดขาว Real Madrid ซึ่งนับตั้งแต่เขาย้ายมาจากเซบีย่าในปี สองพันห้า เขาก็ได้เป็นเจ้าของเสื้อเบอร์สี่มานับตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันกว่า สิบห้า ปีกันเลยทีเดียวกับเสื้อเบอร์สี่ แต่ทำไมพอไปเล่นในทีมชาติสเปน เขาถึงไปใส่เสื้อเบอร์ สิบห้า ได้ล่ะ เรื่องนี้ต้องย้อนไปในสมัยที่เขายังเตะให้กับสโมสรเก่าอย่างเซบีย่าเลย โดยณเวลานั้นเขามีเพื่อนร่วมทีมอย่างเคซุสนาบาส แดนนี่อัลเวส และเอนโตนิโอ ปวยตา ซึ่งพอเวลาผ่านไปต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปตามทางของตัวเอง แต่แล้วในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองพันเจ็ด ก็ได้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายสะเทือนวงการฟุตบอลขึ้น ในเกมเปิดฤดูกาลพบกับเกตาเฟ่ที่รังเหย้าของเซบีย่า หลังจากเกมเริ่มไปได้เพียงแค่ สามสิบห้า นาทีเท่านั้น เมื่อหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมในวัยเด็กของเขา อย่างอันโตนิโอ ปวยตา เกิดอาการหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน พอหลังจากที่ปวยตาเริ่มมีสติกลับมายืนได้ เขาก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปพัก ซึ่งเขาก็ไปหมดสติรอบในห้องแต่งตัว และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาตัว แต่สามวันให้หลังเขาก็เสียชีวิตลง ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นี่แหละ รามอสจึงเลือกที่จะใส่เสื้อเบอร์ สิบห้า ในทีมชาติสเปน เพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อนร่วมทีมในวัยเด็กอย่างอันโตนิโอ ปวยตา ที่ได้สวมใส่เสื้อเบอร์ สิบห้า ให้กับทีมชาติสเปนในปีแรกและปีเดียวของเขาที่ได้ขึ้นชุดใหญ่ และเป็นปีที่เขาเสียชีวิตอีกด้วย เป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าจริงๆที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในวงการฟุตบอล แต่เรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ มันไม่แน่นอนขนาดไหน ขนาดเป็นนักฟุตบอลที่มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ยังหนีความตายจากโรคร้ายไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดวันพรุ่งนี้อยู่ดีๆเราก็ตายขึ้นมาเนี่ย มีอะไรบ้างที่เราจะเสียใจที่ยังไม่ได้ทำ ถ้านึกได้แล้ว ก็อย่าลืมรีบไปทำกันนะครับ เพราะเราไม่มีทางรู้ว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเรา ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคำถามแฟนบอลในวันนี้สำหรับตอนนี้เนื้อหาอาจจะเศร้าไปหน่อย แต่ในทุกเรื่องเศร้าก็ย่อมมีความสวยงามอยู่เสมอเหมือนดังมิตรภาพระหว่างรามอสกับปวยต้า หากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ